สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเวสต์แฮมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาสามทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามลอนดอนสเตเดียม ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านเดวิดคูด และก่อนเข้าบทวิเคราะห์ทางเราขอแนะนำไลน์บอท เอ ไอ วิเคราะห์บอลของเราหน่อยไลน์บอทของเราไม่มีโฆษณาเว็บพนันเด้งให้เพื่อนๆต้องรำคาญไลน์บอทของเราจะตอบเมื่อเพื่อนๆพิมพ์โค้ดที่เพื่อนๆสนใจเท่านั้น เช่นบอลเด็ดหนึ่งคู่ประจำวันฝากเพื่อนๆที่สนใจแอดเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ แอท สี่สี่ศูนย์ จี เอ็น จี ซี เอ หรือสแกนได้ที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอได้เลย กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเวสต์แฮมความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สิบห้า ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ หนึ่ง นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ สาม นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เจ็ด ประตูเสีย สิบสี่ ประตู วันนี้เวสต์แฮมเกมล่าสุดลูกทีมของกูเลโลเปเตกีเพิ่งโดนคู่แข่งถล่มไปแบบขาดลอย หนึ่ง ประตูต่อ สี่ แถม ยังต้องสังเวยโมฮัมเหม็ดคูดุสปีกคนสำคัญที่โดนใบแดงโดยตรงไล่ตะเพิดออกจากสนามไปทำให้เกมนี้จะทำการส่งคริสเซนซิโอเมลลงทำหน้าที่แทน ส่วนที่เหลือต้องย้ำว่าจะเป็นนักเตะเซตเดิมจากนัดที่แล้ว ลงบู๊โดยวางมิคาอินอันโตนิโตยืนค้ำเดี่ยวเป็นหน้าเป้า มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับ สิบสอง ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ หนึ่ง นัดเสมอ สาม นัดแพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ หก ประตูเสีย แปด ประตู วันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนักหน่วงไปทางเสมอเยอะก็จริงแต่ลูกทีมของอีริก เทนฮากก็ไม่แพ้ใครมาสี่นัดซ้อนแต่ล่าสุดก็มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามาอีก เพราะอันโตนีปีกอบราซิเลียนที่นัดล่าสุด ลงเป็นสำรองดันโชคร้ายได้รับบาดเจ็บเข้ามาเป็นรายที่ แปด เข้าไปแล้ว ด้านข่าวดีก็คือบรูโน่ แฟร์นันเดสที่ติดโทษแบนในบอลยุโรปจะกลับมาสร้างสาระเกมรุกให้กับทีมอีกครั้งเช่นเดียวกับคาเซมิโร่กับรัสมุดฮอยลุน ที่นั่งเป็นสำรองในบอลถ้วยกลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้ง สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เวสต์แฮมจะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นำทีม โดยอันฟอนเซ่ อาเรโอลา อารอน วานบิสซากา ชองแคลโตดิโบ แม็กซิมิเลียน คิวแมน เอเมสัน พันไมรี กุยโด โรดริเกส จารอด โบเวน โตมัส ซูเซก ลูคัส ปาเกตา คริเซนซิโอเมอร์ มิคาอิน อันโตนิโต แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยอันเดรโอนา นุสแซมัสราอุย มัตไทสเดลิก วิกตอร์ลินเดลิฟ ลิซานโดรมาติเนส คริสเตียน อีริกเซน คาเซมิโร มาคัส แรดฟอร์ด บรูโน่ แฟร์นันเดส อเลฮานโดนกานาโช รัสมุด ฮอยลุน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านเวสต์แฮม ชนะ สอง นัดเสมอ ศูนย์ นัดแพ้ สาม นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สี่ ประตูเสีย เจ็ด ประตู เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ตัดสินยากหน่อย เนื่องจากผลงานน่าเสือกแหว่งทั้งคู่เลย แต่ถ้าถามว่าฝั่งไหนมีลุ้นเข้าวินมากกว่าคงต้องยกให้ปีศาจแดง เนื่องจากขุมกำลังมีดีพอในการผลิตสกอร์ได้มากกว่าคู่แข่งยิ่งวันนี้ จะกลับมาใช้งานผู้เล่นบางส่วน ที่นั่งพักในบอลถ้วยยุโรปอีกด้วย จึงคาดว่านัดนี้มีลุ้นเข้าวินมากกว่าขณะที่เจ้าบ้านเองถือว่าเป็นรองทั้งในแง่ของผลงานที่ด้อยกว่าแถมล่าสุดจะหมดสิทธิ์ใช้งานโมฮัมเหม็ดคูดุสตัวรุกคนเก่งที่ติดโทษแบนอีกด้วยทำให้เกมรุกของพวกเขาขาดความน่ากลัวไปอีก เปอร์เซ็นต์ที่เวสต์แฮมจะชนะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเวสต์แฮมเปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยประตูศูนย์ประตูต่อหนึ่ง แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ